สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นอยู่ที่ Banlansuan Resort Cha-am นะคะ ก็ทริปนี้มากับเพื่อนๆด้วยกัน สี่ คนนะคะ ก็เลยถ่ายคลิปมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ห้องที่นุ่นพักนะคะ จะเป็นห้อง Family นะคะ อยู่ได้ สี่ คนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันเลยจ้า ห้องที่นุ่นพักจะอยู่ชั้นสองนะคะ เลขห้องก็คือ หนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะติดกับวิวทะเลค่ะ ตรงระเบียงก็คือจะมองเห็นทะเลได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนแรกค่ะ มีทีวีแล้วก็ตู้เย็นให้ด้วยนะคะ ห้องสะอาดสะอ้านค่ะ โอเคเลย ห้องไม่ได้เล็กเกินไปเลยนะคะ นอนก็สบายดีค่ะ ในห้องก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ ถ้าใครแบบมาเป็นครอบครัว สี่ คนเราก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนที่สองค่ะ อีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกันเลยนะคะ มีทุกอย่างให้ครบทั้งสองห้องเลยค่ะ ทั้งเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตู้เย็นค่ะ ที่นี่ก็คือเหมือนกันทั้งสองห้องเลยนะคะ ก็สะดวกมากเลยสำหรับคนที่มา สี่ คนไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันค่ะ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้าจ้าใหญ่เลยนะคะ ก็คือได้สองตู้เลยห้องละตู้นะคะ ตรงนี้คือระเบียงหน้าห้องพักนะคะ เราจะเห็นว่าข้ามถนนไปก็จะเจอทะเลชะอำได้เลยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็สามารถแบบไปหาอะไรกินบริเวณชายหาดชะอำได้เลยนะคะ มีร้านค้าหลายร้านมากมายเลยค่ะ เราก็ทานที่นี่นะคะ มาดูในส่วนของห้องอาหารค่ะ วันที่เรามาตรงกับวันศุกร์เสาร์นะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์จัดแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารอร่อยค่ะ รสชาติดีนะคะ แล้วก็ห้องอาหารก็โอเคเลย ใหญ่อยู่นะคะ ส่วนใครที่ชอบเล่นน้ำทะเล เราก็ขอแนะนำที่นี่ไว้เป็นตัวเลือกนะคะ เพราะเดินข้ามถนนมาก็เจอกับวิวทะเลแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า